สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่เดียวก็จะพาเพื่อนๆมาชมต้นไม้ในบ้านของพี่นะคะ ต้นที่พี่ให้เพื่อนๆชมเนี่ยก็คือต้นพลูสนิมนะคะเพื่อนๆ พลูสนิมปลูกง่ายมากค่ะ พี่เดียวรดน้ำทุกวันนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ พี่เดียวก็ ปลูกเอาไว้ในกระถางเล็กนะคะเพื่อนๆ ใบจะสวยมากเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นอีกต้นนะคะเพื่อนๆ ต้นที่3ค่ะ พี่เดียวปลูกเอาไว้นะคะ ปลูกในบ้านค่ะเพื่อนๆ อันนี้พลูสนิมนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นพลูสนิมนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นครีบปลาวาฬค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นต้นไม้ที่พี่ปลูกไว้เช่นเดียวกัน อันนี้ชำไว้ค่ะ เอาใบมาชำไว้นะคะ นานมากแล้วค่ะ จะเป็นปีแล้วก็เพื่อนๆ ก็เช่นเดียวกันนะคะ ครีบปลาวาฬค่ะ ส่วนต้นนี้ก็คือต้นก้ามปูหลุดค่ะเพื่อนๆ ชื่อภาษาไทยของเขาอะค่ะ รดน้ำทุกวันนะคะ วันละครั้งค่ะ อันนี้ก็เป็นเปปเปอร์โรเมีย ลายแตงโมค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ไอวี่นะคะเพื่อนๆ เป็นไม้เลื้อยค่ะ ต้นนี้ชื่อว่าพลูอินโดค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ข้างใต้ใบจะออกเป็นสี ม่วงๆ นี่ก็เป็นชื่อพลูหัวใจแนบค่ะเพื่อนๆ คู่นี้นะคะก็เป็นพลูแอปเปิลค่ะเพื่อนๆ พลูแอปเปิล ต้นนี้พลูปีกนกนะคะเพื่อนๆ ก็อยู่คู่กับพลูฉลุค่ะ ต้นนี้ก็พลูหัวใจแนบค่ะ ต้นนี้ก็พลูหัวใจแนบค่ะ ต้นนี้ใบจะเล็กนะคะ ต้นนี้พลูใบเงินค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้พี่เดียวก็เคยทำลงคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะนี่เป็นพลูจีบนะคะเพื่อนๆ ตอนซื้อมาเนี่ยพี่เดียวมีอยู่ 3-4 ใบนะคะ ตอนนี้ สมบูรณ์มากเลยค่ะ ค่ะ ก็จะพาเพื่อนๆชมลิ้นมังกรนะคะ อันนี้ต้นนี้สูงเลยค่ะ กระถางเนี้ยพี่เดียวก็ปลูกอันนี้ชำไว้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาลงกระถาง ตอนนี้เขาก็โตแล้วค่ะ สูงเริ่มสูงแล้วค่ะ อันนี้ก็ว่านงาช้างกับเพื่อนๆ นานๆรดน้ำครั้งหนึ่ง <laughs> พี่เดียวจำไม่ได้ว่าพี่เดียวรดน้ำเขาช่วงเวลาใดบ้าง นี่เป็นว่านงาช้างบอนเซลนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ กำลังเริ่มแตกหน่อแล้วค่ะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ บอนเซลเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ